เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผมBonnieKungแล้วอยู่กันในเกม Marvel Rivals กันอีกแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ ผมไปเล่น rank ตาหนึ่งมานะ ก็ซึ่งว่ามันเป็นตาแรกของซีซั่นนี้ที่ผมเล่น rank เลย ซึ่งเล่น rank ตาแรกมาคือเจอแมตช์ที่มันตึงเลยก็เลยแล้วก็เลยอยากจะถ่ายออกมาให้ทุกคนดู แต่ว่ามันเป็นคลิปที่มาจากไลฟ์สดจากช่องผมนะ ภาพอาจจะไม่ชัดหรือว่าเสียงอาจจะเบายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเค gameplay จะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยฮะ ปลาหมึกแกมมามันอะ
ปลาหมึกปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยรังสีแกมมาเหี้ยโดนมาละ
ปลาหมึกแกมมา โคตรโกง
ฮ่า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 
ใช้มึงลองเปลี่ยนเป็นไอรอนแมนดิ
skill C มันจะยิงเป็นปลาหมึกแกมมาปลาหมึกแกมมาไปอะพี่ แม่งยิงเป็นเลเซอร์โคตรโกงเลยโอ้ยมูนไนว่ะ
เออนะตอนแรกบอกให้กูไปไอรอนแมน
ข้างบนหิวไม่ได้ไอ้ช่างหลงโลมากช่างหลงโลมากสวย
อืมสวย
ไม่โดนกูดบัง
อืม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 
ฝั่ง
กูดโลกูดโลโอ้เดี๋ยวไปฮิวหมดฮิวผมหมด
แกโดนจีแกโดนจี
เฮ้ยดันสบายเลยตอนนี้ดันสบายเลย
อืมฝั่งกูมีคุณฝั่งกูมี
แกไม่รอด
เฮ้ยตรงนั้นฮิวไม่ได้แล้วพี่ไกลไปนะน่ะ
เฮ้ยยังไหวอยู่เป็นเชื่ออะไรสด เจ็บเจ็บ อ่ะ
โอ้ยดันได้พอย
โอเคมันดีละทำอย่างนี้พอละ
แรกใบจังวะเอาว่ะเอาเรื่อง ผมวางเขียวผมวางเขียวกลับมาเอาเขียวได้นะถ้าโลอะ
โอ้โห
เอา เฮ้ยไม่ทันแล้วกระสุนหมดกระสุนหมด
โอ้ ยเชี่ยเอ้ย
โอ้ยจะเกือบแตก
เอ้ยฮิวไม่ได้โอเค
เมส
มันเอาเอมม่ามา
เออเออ หิวหน่อยน้องจะตายแล้ว
อ่ะอยู่ไหนอะ โอเคแป๊บนึง
เยี่ยม
กระสุน
นะ
ตีนะ
หมดกระสุนหมดกระสุนหมดแป๊บนึง
บอกกูจะใจเลย
ไม่โดน ตายว่ะ
ไม่ตาย โอ้ยเอมม่ามาเอมม่ามาข้างหลังช่วยหน่อย
โอ้ยเฮียมันมีวูล์ฟเวอรีนด้วย
อย่าเพิ่งเสียตีนะอย่าเพิ่งเสียตีนะ
มันมีวูล์ฟเวอรีน
เรียบร้อย
กูเสียไปแล้วเพื่อนตายแล้ว หมึกรังสีเป็นไงบ้างกู
เจ๋งว่ะ อุ้ย
โอ้ไอ้เหี้ย
กูโดนอะไรแรงตีตาย
โอ้
รูชไงล่ะ
วางเขียวไว้อยู่
regroup ก่อน regroup ก่อน
โอ้เฮอลิส
ไอเจอย่าเข้าไป
เข้าไปข้างใน
โอ้
มึงเข้าไปไหมอะ
แม่งเลย
โอ้ยละคูณ
เจถอยมา
ก็มึงได้ต่อยกับกูแหละ กูต่อยกับกูแล้วสัตว์
เนี่ยสวยสวยสวย นี่เจ๋งอันนี้เจ๋ง
มันเอาวูล์ฟเวอรีนมาว่ะ
ว้า ว
บูรีนเกือบตาย
อยากได้วิดีโออะไรวะไอ้เหี้ยกูได้วิดีโอได้ปะ
ละสัตว์
วิดีโอเรางอน ไปยิงไกลๆดีกว่า
อะไรดีวะ
รีโหลด
เฮ้ย เกมอยู่นี่
ไม่ต้องไล่เจ็บขนาดนั้นได้พี่มันตายยากก็รู้อยู่
ลายแมงแบบว่า
โอ้ยไอ้เชี่ยเจ็บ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 
โอ้
ปึ๊บ
ตาย
ไม่โดนใครเลย
โดนพี่แต่ได้เกาะได้เกาะ
โอ้
วางเขียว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 
ต้องมีคนโดนอะ สวย
ตายเฮีย
เฮ้ยจอมมันอยู่นี่
โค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 ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนโลมากโลมาก
ไปแล้วไปข้างหลังหมดแล้วเจไปเตะมันเออ
ตายละ
สวย
ได้จุดแล้วได้จุด
เฮ้ยเพื่อนเราก็เล่นเก่งกันนี่
ไอ้โชคดี
เพนนีว่ะมันเอาเพนนีมาว่ะ
ไม่มี Loki วะไอ้เหี้ยทำไมไม่มี Loki วะศัตรูน่าเปลี่ยนเป็นตัว Loki <laughs> กูขาด achievement อยู่เลยสัตว์
เออเจ๊ไปเลย
เอ้ยมีตัวโลสวย
เออ
โอ้โห ทำหมึกข้างไม่ทัน
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้หิวไม่ทัน
เออตายว่ะ
ไปละ
เดี๋ยวเจ็บยังอยู่เจ็บยังอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรรถน่าจะไหลรถน่าจะไหลโอเค
มันตายไปละ
รถไหล
เฮล่าเฮล่า
กระโดดยิงกระโดดยิง
อันติเรามีเยอะอะไว้ใช้ตอนรถติดพอ
ไปตามสถานการณ์ดีกว่า
คือสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวรถติดแน่
อ้าวเชี่ยโดนแฟ
ไอ้ตรงนี้มี
อะไรนะรถเยอะรถติดไฟแดงเหรอ
เครื่องนะตรงเนี้ยใครก็ได้ทำลายเครื่องหน่อย ทำลายเครื่องทางขวาหน่อย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย มาทำลายเครื่องหน่อย จะได้เดินแบบสะดวกสะดวก
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่โอ้ยบูเบอรีนบูเบอรีน
โอ้ยเชี่ย ตึกสร้างเฉยตึก
บูเบอรีนหลังยิงไม่ได้ โอ้โห
หมองดิ
อะไรของ
เออ
โอเคสวยวูลินตาย
มันเนี่ยไม่เข้าใจบูเบอรีน
สวยสวยสวย
ระเบิดเอ้ยระเบิด
สวย
สวย สวยมากดันรถดันรถเลยเร็ว
นู่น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 ฮอกอาย
เออตายแล้วไอ้
ๆน่าจะไม่รอดน่าจะไม่รอด
เออตายแล้ว
ตายละ
อืมเพื่อนกูอย่างเก่งเลยว่า
ที่แทงมันอยู่แล้วไงตัวดับเบิลเต็ม แทงหนักได้อยู่แล้ว
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
แล้วแทงหลักมึงใช้โล่ไม่ได้ใช้เลือด
เออมึงลืมนะเพื่อนดับเบิลเต็มมันก็แทงหนักพอตัว
แทงหลักใช้โล่ไอ้สัตว์ไม่ใช่แทงหลักใช้เลือด
ถึงแม้ว่าโดนเนิร์ฟหนักมาแล้ว
เฮ้ยช้างหลง ช้างหลงโล ไอรอนแมนไอรอนแมนข้างบน
เออน้องจะเล่นไงล่ะ
เรียบร้อยกูโดน โดนมาก เฮ้ยแต่ซับกูเยอะ
วางเขียวไว้อยู่วางเขียวไว้อยู่
โอ้ยเหี้ย
แต่ซับกูเยอะ กลับปะล่ะ กลับปะล่ะ
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วเลือดเยอะๆเพื่อน
ไอรอนแมนเปิดชาร์จ
อันนี้ที่มันจะหยิบแก้ได้ก็คือหยิบไอ้นี่มา
เอ้ยช้างหลงมาข้างหลังช้างหลงมาข้างหลัง
มาดิตัดมา
ช้างหลงโลมาก
ต้องกันหน้าพี่ต้องกันหน้า
กูฮิวต่อ
กระสุนหมดกระสุนหมด
โอเค โอ้โหเฮ้ยสเตน
ลึก
โอ้
อีโคตร
ไปเพื่อน
ยไอรอน
เบาเลย
ลึกไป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 
แมน
โอ้มันไม่น่า
โอเค
อยู่น้องแป๊บ
ไอรอนฟิต
โอ้โห มันเอาไอรอนฟิตมา burst เหรอ เอ้า what the fuck โดนอะไรยิง
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคนแย่งกันเล่นซับกูปวด
เดี๋ยวผมแปลงร่างเป็นพี่เจเปิดอันตีให้
แล้วได้อยู่
ไป
กูโดนเฉย
โอ้สเก็ตเบอร์ว่ะ
โอ้ยเหี้ย อ่ะ
โอเค ดีเอสตายหนึ่ง
วางชิปไว้อยู่ สวยสวยบล็อกสวยมาก
เฮ้ยมันบล็อกได้เลยเหรอท่านนะ
ใช่ใช่ใช่พี่เอาโลบอกได้
ได้
โอ้ โห
ตายตาย ไอรอนแมนมันยิงฟรีอยู่อะประเด็น
หนูยิงไม่โดนเฮ้ยมันจะตายแล้วแล้วมันจะตาย
มันจะตายแล้วนิดเดียวโอ้โห
พี่เมียนติพี่เมียนติใครเมียนติคอมโบมั่ง
ต้องก็มีวันด้า
เออ
มีวันด้า
ก็มีมันด้ากับไอ้ไทยอ่ะสองคน
อืม
เคเดี๋ยวกูจะเอามันนะกูจะเอามันนะ
มึงติ๊กบอกว่าติดิติ๊กบอกมันอันติ
เฮ้ยหลังหลังหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไอ้บันด้าไอ้เหี้ยเพื่อนตินะ
โอ้ยระวัง เจ็บไปกิน
หมดแล้วโอเค
โอ้โหยิงไม่ทันกระสุนหมด
โอ้
กระสุนหมดอ่ะ
อ้อมันเจ็บมาก
โอ้ยเจ็บ
เหี้ยจะบอกว่าไอ้ไม่ทันไอ้เหี้ยภูมิเรียบร้อยเลย เฮ้ย
จริงๆเมื่อกี้ ไม่มีอันติก็น่าจะชนะอยู่
มึงเข้าไปอ่ะเมื่อกี้พวกกูแม่งโดนไอ้เหี้ยเนี่ยเข้าเด็
โดนอาเจอาเจอาเจเพชรเนี่ย
เกมเข้าไปปุ๊บแบบไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งโดดมาใส่พวกกู พวกกูเลยไม่ได้ไป
โอ้ยเชี่ยเจ็บเจ็บ
ตัวก่อน ฮิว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 
โอ้ยไม่มันลุมกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเปิด teleport เข้าไปกันให้หน่อย
โอ้ยนิดเดียว
ฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมแล้วเพื่อนฉัน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เปิด tele
กูยื้ออยู่กูยื้ออยู่กูยื้ออยู่เอือ
ยื้อต่อยื้อ
ยื้ออยู่
เข้าไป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 
เร็ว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 หน่อยเร็วหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
ยังไม่เห็น
เร็ว
มาแล้วมาแล้ว
น่ะ
เร็วเร็วไม่ทันจะไม่ทันแล้วเพื่อน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
การกูอะ
เออ
แต่คนเดียวพอ
ตีแม่
เดี๋ยวโชว์ความเป็นฮอกอาย
เมียนตีนะเดี๋ยวกวนตีเปิดเอา
เอาเลยก็ได้เอาเลยก็ได้เอาไซส์ก่อน
โอเค
โอเคสวย
เอมม่า low มากเอมม่า low มาก
เพื่อกูตายหรือเปล่าโอเคกูรอด
โอเคโอเคโอเคเจ็บตายเจ็บตาย
เอมม่า low เอมม่า low เออเอมม่าตาย
เอ็ม มาเอ็มมาเอ็มมาเอ็มมาตาย โอเคโอเค
สร้างหลงหลังสร้างหลง low โอเค
เปลี่ยนตัวได้เปลี่ยน
โอ้เฮ้อ
เอาเฮียแม่งไปนู่น
เอาโดนฉางหลงฆ่ากันหมดเลย
ยิบหายอีกแล้วชีวิต เฮ้ยสวยเอาโอ้โหไม่สวยวะ
ลงระเบิด
ตาย
โอ้ยแปลงร่างไม่ได้โดนอันนี้
โอเคลงล็อก
โอ้ไม่ทัน
ไม่มีเทเลด้วย
ไม่เป็นไร เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเถอะ
โอ้ยน้อง
โอ้เหนื่อยจัง
โอ้ย
โอเคน่าจะตายหมด หยุดรถอยู่เข้ามาเร็ว
เข้าไม่ได้สร้างหลงกด
กูเจอไอ้หมัดรัว
โอเค กูว่านะ
ไม่ได้แทงอะไรเดีย
ไอเจมกลับไปเดอะฮักไปเดี๋ยวกูเล่นนั่นเอง
ครับ <laughs> กูไม่ได้
เนียมอไอสัตว์ เอาไปเจ
ทุกคนสู้กันได้อย่าง
ไม่งั้นกูว่าน่าจะแพ้ละ
เปลี่ยนยังไงไอ้เหี้ยกูยังอยู่แนวหน้าอยู่เลยไอ้เหี้ยนี่เอาแต่ใจจัง
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่ก็บอกว่าไอ้เหี้ยเจ็บเปลี่ยนตัวไอ้เหี้ยกูยังอยู่แนวหน้าอยู่เลย
ไอ้กูถามว่ามึงจะเปลี่ยนไหม
กูกำลังสู้อยู่ถามเหี้ยไหนอ่ะเมื่อกี้กูอยู่แนวหน้าเลยไอ้เหี้ย
เอาไปวิ่งกลับบ้านกลับเอ้ยเดี๋ยวกูจะเข้าแมนติเดี๋ยวกูจะเข้าแมนติ
ได้เลยไม่น่า
ไอ้เหี้ยแบบเจ็บเปลี่ยนตัวไอ้เหี้ยกูนั่งแบบว่ากำลังซัดกับไอ้เหี้ยไอ้ผีซ่าแบบต่อยกูแบบ
เลย
ถอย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 เออมึงเลือก
ซัดหมาเลยสัส
โอเคกูถอยละ
แบบ ให้จัดการอย่างไรอ่ะ
เชิด
กูถามว่าจะเปลี่ยนไหมไอ้เหี้ย
ระวัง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 
โอ้ยเตี้ยกูไปละ
ตายละ
สวย
นะอันตินะอันตินะเตรียมนะเตรียมนะ
ได้
เฮ้ยไป
ไป อีกตัวหนึ่ง
ไป
จับตายหนึ่งโอเคโอเคเอ็มมาฟอสตรงนี้ช่วยด้วย
เอมมาโลเออ
โอเคสวย
เฮ้ยไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอนแมนยังอยู่
เจกูกลับไปเปลี่ยนกัน
แล้วแม่งหลบ
โอเค
แม่งหลบมุมเลย
โอเคแล้วโอเค
เจตอนนี้มี timing เปลี่ยนตัวไหมรีบรีบวิ่งกลับไปเปลี่ยนเลย มึงจะตีก็ได้มึงจะตีก่อน
มึงใจกูเปลี่ยนจริงเมียตีอะนะมึงใจกูเปลี่ยนจริงใช่ไหม
ใช้เลยใช้เลย
เอาตีกันก็ได้
ใช้เลยใช้เลยใช้เลย มามามาเดี๋ยวให้มึงเดี๋ยวมึงใช้ตรงนี้เดี๋ยวกูโล่ให้เจ๊ปะ
เฮีย
เอาเลยเอาเลย
หลบมุมมาดิ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตอนเนี้ย
โอ้ย
โอเค
กูถอยยาวๆกันนะเพราะกูเห็น
กดชิปให้อยู่ข้างหน้าข้างหน้าเปิดชิปแล้ว
ไอ้หมัดรวมมาหากู
เจถ้ามึงตายอ่ะเปลี่ยนตัวนะ โอเคเฮล่าตายเฮล่าตาย
โอ้ยแล้วแดกกู
เฮ้ย ยิงยิงยิงเจ็บหน่อย
เพื่อกูตายเปลี่ยนตัว
โอเค
แล้วอุ้ยหลบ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 
กูอยู่รถอยู่กูรถ
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ยเนาะ
เจเดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวตรงนี้
ตายเหี้ย
เฮ้ยทำไมกูล็อกอินไม่ได้เอ้า
โอ
โหมีคน้แย่ง
ยกดคลิกกดคิวแม่งไม่ยอมบางไม่เข้าใจ
โอ้
เอาจริงๆนะคือท้าย มันยืนต้องยืนแทงสองตัวไอ้เหี้ย
เสร็จแล้ว เก่งมากเพื่อนๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยไอ้นี่เวลาเรานำอยู่
ไม่มันในนี่
Only 60 seconds left.
น่าจะหัดเล่น
อ้าวเชิต
เพราะแรงโกปกติเจอ
กูโคตรรำคาญไอ้นี่เลยไอ้
ไอรอนแมนอะ
ไม่เอาไอ้ตัวแทงอ่ะ
เอมม่า
เออมันขึ้นได้อ้าวกูจะ
เอ้าได้หัวสวย
เฮ้ยมันออร่าเนี่ยไอ้ที่ลงที่ดีโคตรเกะกะเลยเว้ย
โอ้โห
โอเค
สกาเลตวิทตายเร็วมากเลยอ่ะ
ตายห่างตัว
มันเข้ามายากมันเข้ามายาก ตัวจีนมันเล่นไม่ได้เลย กลับไปเปลี่ยนตัวไป
เออ
สวย
น้อง เล่นไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวอย่าฝืน
ที่อะไร
โอเค
โอ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วอ้าว
โอเคโอเคสวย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 
ตายตัว
เฮ้ยไอรอนแมนไอสัตว์โคตรมึงพากูอะ
โอเคมาตายห่างตัว
อันออฟฟิศมา
เจ๊เอานี่
โอเคครับแทง
สวย
เออสวย
มันแทงสตันแทงส
อ้าว
เออแมนแล้วแมน
ตันแทงมันติดตัน
อ้าวโอเค
โอเคแทงตาย
สวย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 
อืม
จะให้ซิริร้องเพลงให้ฟังด้วยถามจริง
แม่ง
มีอะไรไม่รู้อยู่ข้างบนนะมี dagger มีเอมมา
เขียว อีเขียว
เอ๊ะ
เฮล่า
เจ็บเกือบตายมีซับสามซับสาม
เฮ้ยโดนกูดบังโดนกูดบัง
โอเคตีนี่นะ โดนอะไรวะ
วางเขียววางเขียวไว้อยู่
โอ้ยเหี้ย
โอเคเดี๋ยวไปป่วนหลังเดี๋ยวไปป่วนหลังนะ
ไม่เอ้ยเขียวไม่ตาย
เฮ้ยโดนกูดบอบัง
โอ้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  อ้าวเหี้ยเพื่อนกูไปละ กูยิงร่างแยกไอ้นี่กับ Loki กันหมั่นไส้แม่งวะ
แปลงร่างแปลงร่างไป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 
โอ้
มันมี Loki มันมี Loki
อันนี้แย่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อัด damage ใส่กูดีไหมอัด damage ใส่กูนะ
โอ้ ย
เอ๊ะกูมีอันติละ
หลบก่อน
เอ้ยเอ้ยเขียวแตกเขียวแตกเขียวแตก
วางเอมันติ
เอา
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 เอา และแดกกูไปคนเดียว เอาโอเค เอาจบดีถ้าอย่างนั้นน่ะ
จบได้ไหมพี่
เราลงนี่
โอ้โหโดน cancel ไง เฮ้ยสวยเอ็มมาตัวเดียวเอ็มมาตัวเดียว
เอมาตาย
สวยชนะ
โลกีตายโอเคชนะแล้วชนะ
ชนะละ
เอ้ยโอ้โหแม่ใจ
Final score 4-2-3.
โอ้ยไม่เห็นจะยากเลยใช่ไหม
โอ้ยากนะ <laughs>
<laughs>
Epic victory!
คือเมื่อกี้พอมันซับสามอะไป burst แล้วเลือดมันเหลือแค่แบบ10 หน่วยอะตีไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้
เอาได้เฉย
ขอรีเครื่องแป๊บนึงนะ
สวย
MVP อันนี้ที่
เดี๋ยวกูขอรีเครื่องแป๊บนึงเนี่ยเสียงแม่งอยู่นี่แม่ง
วีนอมแดกนะ
ไม่ต้องรีบผมไอ้แก้โดเนทพอดีไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ